อันนี้จะเป็นสายพันธุ์กะเพราป่าแท้ๆเลยนะครับ สังเกตยังไงฮะก็คือใบเขาเนี่ยครับจะจิ๋วๆ แค่นี้ฮะ ต้นจะงามขนาดไหนอย่าไปสนใจนะครับใบเขาก็จะเล็กแค่นี้ฮะนี่คือกะเพราป่า ใบเขาจะไม่ใหญ่แต่ความหอมความฉุนเฉียวของเขานั้นก็ อลังการทีเดียวเชียวนะฮะอ่ะตอนนี้เราก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์ เพื่อที่จะไปปลูกต่อไปกะเพราป่านะครับอย่าไปปลูกรวมกับกะเพราบ้านหรือไปปลูกรวมกับ โหระพาอะไรอย่างนี้นะฮะมันจะกลายพันธุ์ได้ฉะนั้นเราต้องแยกปลูกนะครับต้องให้เขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย โอเคนะฮะ นี่นะครับหลังจากที่เราไปลุยป่าลุยโคกกันมาสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ กะเพราพวกนี้นะครับมันเขาก็จะเกิด ปะปนกัน นะครับอยู่ ตามหญ้าตามโคนต้นไม้ในป่าเนี่ยนะครับก็มีทั้ง สีแดงสีเขียวเนี่ยแล้วแต่ว่านกหนู นะครับเขาจะรังสรรค์อะไรออกมานะครับเนี่ยนะฮะก็ไปรูดมาแล้ว เราก็ทำให้เขาแห้งเดี๋ยวเราก็ จะบรรจุต่อไปนะฮะเนี่ย ชิมดูนะฮะ มีความเผ็ดซ่าครับใช่ตัวนี้ นะเอาใจเขายากนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังหาสีแดงๆนี่ฮะ ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆอยู่ใน รังไข่เขา นะครับ นี่ครับโอเคนะฮะ นี่ครับหลังจากที่เรา เด็ดกะเพราป่ามานะครับ แล้วก็ผัดกะเพราเลย ก็ง่ายๆครับหมูสับพริก นะฮะ กระเทียมสูตรนี้เป็นสูตรคั่วแห้งนะครับไม่มีน้ำมัน นำหมูนำพริกนำอะไรลงไปคั่วเลยนะฮะ พอเขาสุกได้ที่เราก็ใส่กะเพราลงไปเลย นี่กะเพราป่านะครับกะเพราป่าแท้ๆนะฮะ สังเกตดูใบจะเล็กๆหอมฉุนมากนะครับ แล้วก็ เด็ดทั้งยอดทั้งใบเลยครับ นะฮะเราก็ได้แล้ว นะฮะ ที่เห็น อย่างเงี้ยฮะ คือกะเพราแห้งอบแห้งเราใส่ไปเพิ่มความหอม นะฮะ นี่ฮะ นี่คือกะเพราอบแห้งที่เรา ได้ อบแห้งไว้หอมมากครับใส่ลงไปเลย มีทั้งกะเพราอบแห้งทั้งกะเพราสด ก็พริกกะเหรี่ยง เมนูนี้ บอกได้เลยว่า คนเมืองเนี่ยหาทานยาก ต้องอยู่ตามบ้านนอกเท่านั้น โอเคนะครับ